เศษอาหารเท่ากับไร้ประโยชน์ พวกคุณคิดแบบนี้ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ โปรดดูคลิปนี้ให้จบ
ในปัจจุบันโลกของเรามีความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีเป็นอย่างมาก และยังมีการพัฒนาในด้านต่างๆอย่างไม่หยุดยั้ง แต่ในการพัฒนานี้ยังแฝงไปถึงความมักง่ายและความรู้เท่าไม่ถึงการของมนุษย์ในการใช้ชีวิตและใช้วัสดุสิ้นเปลืองเป็นจำนวนมาก จึงเป็นสาเหตุหลักๆที่ทำให้ต้องมีการใช้พลังงานจากทรัพยากรธรรมชาติเป็นจำนวนมาก ทำให้เกิดผลกระทบอย่างมากมายต่อโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ฉะนั้นพลังงานที่จะนำมาใช้ต่อไปในอนาคต จึงจำเป็นต้องเป็นพลังงานสะอาด จะเป็นยังไงถ้าเราสามารถนำขยะเศษอาหารที่ดูเหมือนจะไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อะไร แต่สามารถนำกลับมาผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้า และสามารถนำไปใช้ในอนาคตได้อย่างยั่งยืน วันนี้กลุ่มของพวกผมเป็นตัวแทนจากโรงเรียนคณะราษฎรบำรุงจังหวัดยะลา มานำเสนอโครงงานในหัวข้อ พลังงานไฟฟ้าจากชีวมวล หรือ Energy of trashy waste ก่อนอื่นจะขอแนะนำสมาชิกในกลุ่มกันก่อนครับ
ผมนายปรัชญ์ วหรัตน์ครับ
กับผม นายสุชาคีสันธาราครับ
ดิฉันชื่อนางสาวกัญญณัฐ หลู่รัตน์ค่ะ
ดิฉันนางสาวพิญญดา ลายเตียงค่ะ
ดิฉันนางสาวสุรยาสุขบางนกค่ะ
ฉันนางสาววิวิภาเกษตรรัตน์ค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวอภิชยาคงเดชค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกนกนุชวงศ์วัชระเดช พวกเรามาจากโรงเรียนคณะราษฎรบำรุงจังหวัดยะลาค่ะ
มวล หรือมวลชีวภาพ เป็นสารอินทรีย์ทุกรูปแบบที่เป็นแหล่งกักเก็บพลังงานจากธรรมชาติ และสามารถนำมาใช้ผลิตเป็นพลังงานได้ โดยไม่นับการกลายเป็นเชื้อเพลิงฟอสซิลไปแล้ว โดยมากมาจากกากหรือเศษวัสดุเหลือใช้จากการเกษตร หรือกากจากกระบวนการผลิตทางอุตสาหกรรม เช่น แกลบ ฟางข้าว ชานอ้อย ใบและยอดอ้อย เศษไม้ เส้นใยและกะลาปาล์ม กากมันสำปะหลัง ซังข้าวโพด กาบและกะลามะพร้าว สาเหล้า ขยะมูลฝอย น้ำเสียจากโรงงาน หรือแม้กระทั่งมูลสัตว์ต่างๆ ค่ะ
เนื่องจากในปัจจุบัน ประเทศไทยประสบปัญหา การเพิ่มจำนวนของปริมาณขยะมาเป็นเวลาช้านาน และยังคงเป็นปัญหาในรูปแบบที่ทวีคูณอย่างต่อเนื่องของประเทศ และมีแนวโน้มที่จะกลายเป็นปัญหาระดับโลก อีกปัญหาหนึ่งที่ทำให้เกิดโครงงานชิ้นนี้ คือการใช้กระแสไฟฟ้าที่เพิ่มสูงขึ้น กลุ่มของพวกเราจึงมีแนวคิดที่อยากริเริ่ม การผลิตพลังงานไฟฟ้าทดแทน ในรูปแบบพลังงานชีวมวล
การที่นักเรียนโรงเรียนคณะราษฎรบำรุงจังหวัดยะลา และผู้ประกอบการร้านอาหารภายในโรงเรียน ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการคิดค้นนวัตกรรมการพัฒนาขยะจากเศษอาหาร มาผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้าทางเลือกแบบ Clean Energy School เพื่อลดการใช้ไฟฟ้าในโรงเรียนได้อย่างเป็นรูปธรรม และสามารถนำไปต่อยอดต่อไปได้ในอนาคต
ทำให้บุคลากรทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง สามารถนำขยะเศษอาหารมาผลิตเป็นพลังงานทดแทนได้ ทั้งมีส่วนช่วยในการลดปริมาณขยะเศษอาหารได้อย่างเป็นรูปธรรม และสามารถนำองค์ความรู้ที่ได้มาถ่ายทอดออกสู่ภาคประชาชน สังคม และบุคคลทั่วไปที่มีความสนใจเพิ่มเติมได้อีกด้วยค่ะ
ในส่วนของขั้นตอนแรก เราจะนำเศษอาหารที่เหลือทิ้งมาหมักในถังหมักจนให้เกิดแก๊ส แล้วก็ต่อสายยางจากถังแก๊สหุงต้มเข้าไปในถังหมักเศษอาหาร เพื่อที่จะกักเก็บแก๊สมีเทน ต่อมาต่อสายยางจากถังแก๊สหุงต้มเข้าไปในเครื่องยนต์ไฟฟ้าที่มีการปั่นกระแสไฟฟ้า 2,500 ซีซี เพื่อทำการเผาเชื้อเพลิงจากแก๊สให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้า ขั้นตอนสุดท้าย ต่อตัวแปลงไฟฟ้า เพื่อนำไฟฟ้าที่ได้จากการเผาเชื้อเพลิงจากแก๊สในเครื่องยนต์ไฟฟ้าไปกักเก็บที่แบตเตอรี่ และเตรียมปล่อยกระแสไฟฟ้า
นอกจากนี้ ยังมีความร่วมมือของบุคลากรในโรงเรียน อย่างน้าจอย
นะคิดว่ามันได้ประโยชน์มากทีเดียวเลยก็เพราะว่าพวกเศษอาหารนี้ใช่ไหมครับผมถ้าไม่ได้เอาไปทำแบบที่น้องว่ามันก็เหลือทิ้งพอมันเหลือทิ้งหนึ่งมีกลิ่นเหม็นสองเรื่องความสะอาด สามแล้วก็เรื่องของพวกแมลงวัน แล้วพอต่อไปแล้วมันเป็นเชื้อโรคซึ่งก็พอลูกเอาตัวนี้ไปทำอะค่ะนะมีความรู้สึกว่าจากของที่ทิ้งแล้ว ของที่มันจะทำให้เกิดปัญหาแต่ว่าลูกเอาไปทำให้มันเกิดประโยชน์ อย่างนั้นนะครับผมนะเห็นด้วยแล้วก็เป็นความคิดที่ดีมากซึ่งถ้าอย่างนั้นนะแต่ถ้ามีอะนะเอามาใช้ชาร์จแบตเตอรี่นะเอามาใช้พัดลมเอามาใช้เปิดพัดลมเปิดอะไรซึ่งมันลดรายจ่ายได้ด้วยคือจากที่ว่าของที่เราจะทิ้งแล้วมันเอามาทำให้เราได้ประโยชน์แล้วมาช่วยเราเรื่องรายจ่ายเรื่องอะไรอย่างนั้นเรื่องค่าไฟนะเห็นด้วย
สิ่งแวดล้อมของเราไม่ว่าจะเป็นแผ่นดิน ป่าไม้ แม่น้ำ ทะเล และอากาศ ไม่ได้เป็นสิ่งสวยๆ งามๆ เท่านั้น แต่เป็นสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเรา
การคุ้มครองสิ่งแวดล้อมของเราไว้ให้ดีนี้ เท่ากับเป็นการปกปักรักษาอนาคตไว้ให้กับคนรุ่นหลังและลูกหลานของเราด้วย และปัญหาสิ่งแวดล้อมจะหมดไป หากเรารู้จักที่จะรักษาให้ยั่งยืน
พลังงานสะอาด
เป็นพลังงานทางเลือก
ที่ทุกคนในครอบครัว
โรงเรียนชุมชน สังคม และประเทศชาติ
ที่มีส่วนช่วยในการรักษาสมดุลทางธรรมชาติ
และสามารถใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในปัจจุบัน
และอนาคตได้อย่างยั่งยืนครับ
มาช่วยกันนะ